กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับเราช่องพารวยเซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะ เราก็ เอาเกมสล็อตมาให้ดูกันอีกแล้วนะ ยังอยู่กันที่เว็บเดิมนะ เป็น pgace แปดแปดแปด ถ้าใครชอบใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้ไหม มาวันนี้เริ่มนี่เลย เกมนี้เลย เออเขาเรียกอะไร ตลาดน้ำไทย เออ เกมเก่านะ ถ้าใครชอบใครสนใจก็ลองเข้าไปดูมา เราพกเงินมาอยู่ที่ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพันสองร้อย เอ้ย หนึ่งพันสองบาท เราจะเบ็ดอยู่ที่ แปด บาทนะ เกมนี้มีซื้อซื้อ free spin นะ แต่เราไม่ซื้อ เราจะไปหมุนกัน ไปดีกว่ามา แปด บาท เกมนี้คล้ายๆเกมอาแปะแหละ อืม แต่ว่าจะเป็นเปลี่ยนเป็นพวกผักพวกผลไม้นะ อืมตลาดน้ำ อ่ะ กดมา ดู มาเจ สิบ สวย อืม เงียบ ไอ้เขียวๆนี่อะไรเนี่ย มะนาวใช่ไหม เฮ้ย เข้าเลยเหรอ สี่ตัวเข้า free spin นะ scatter scatter แม่ค้าพายเรือสี่ สี่ตัวนะ ไปดูดีกว่าว่าวันนี้ ตลาดจะเงียบ หรือตลาดจะวาย <laughs> ปุ้ง ไม่มา นี่ไง เค สิบ แถวสาม ไม่ลง อืม วายคูณสอง เอ้า ไป เจ นั่นแหละ อื้อหือ เต็มหน้ากระดาษเลย เค อื้อหือ คิวแถวหนึ่งมา ไม่มา เออ มะนาว มะนาว อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย อืม เค อืม เงียบเหมือนเดิม ไปไหนต่อไม่ได้ อืม เจสวย อืม เอ อือหือ ไม่มีเลย เฮ้ย เอาสี่ตัวเลยนะเนี่ย มันเข้าแล้วนะ ขออีกตัวลุ้นมา อือหือสิบสองตัวก็พอ อ่ะมา มาดูกัน หมุนฟรีสิบสองครั้งนะ เปลี่ยนเงินเป็นทอง เออ อ่า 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 แกนวาย เอ้ย แกนวาย คูณสองคูณสาม สวย อืม หมุนแรก หมุนแรกได้ร้อยกว่าบาท คุ้มอยู่ หมุนสอง อืม ไปหมุนตามแล้ว เออ แกน Y J K มะนาวด้วย ถ้าจะเป็นสิบแถวสามนั้นเรียบร้อย อืม คูณเจ็ดแล้วนะ ของเรา เออ สิบคูณเจ็ดไป J เอา Q นี่ว่า เอา A แกน Y สอง โอ้ย หน้ากระดาน หืม อีกทีไหมอุ้ย คุ้มแล้ว อือหือ ได้เท่าไหร่เนี่ย แปดร้อยสามสิบสองบาท โอ้ย คุ้ม หมุนเมื่อกี้คุ้ม คูณสิบสี่ป่ะ อ่า มา คูณสิบห้า เฮ้ย เหลือหมุนสุดท้ายแล้วนะ ตุ้ม คูณสิบหก สิบ อือหือ อะไรไม่ ไม่มี เจ็ดสิบสามนะ ดูดิรางวัลทั้งหมดได้เท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยสามบาทนะ เออ พกทุนมาแค่พันหนึ่งนะ ก็คุ้มอยู่นะ ไปลองดูอีกหน่อยเนี้ย เผื่อจะเข้า ถ้าใครชอบใครสนใจอยากเล่นเกมสล็อตแนวนี้นะ ไปได้เลยที่นี่ pgace แปดแปดแปด วี หนึ่ง นะ แอดเข้าก็แอดเข้าไปกันดูได้เลยนะ อ่า อืม ไม่มาเลย อืม หรือว่าสงสัยต้องพอก่อน อืม อ่า ต้องพอแล้วล่ะมั้ง นะ อืม ได้นิดได้หน่อยก็ต้องเลิก อ่ะ ถ้าใครชอบใครสนใจ อยากเล่นเกมแนวนี้ หรืออยากให้แอดนำเสนอเกมอะไรใหม่ๆนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะ แล้ววันนี้แอดขอตัวลาละ บ๊ายบาย